วิธีการแก้ไขก็คือตัดยอดที่เป็นออกถ้าเป็นมาก แต่ถ้าไม่เป็นมากก็ปล่อยมัน แล้วก็ฉีดยาป้องกันเพลี้ยไว้ครับ ฉีดป้องกันเพลี้ยมีอยู่แล้วในหนังสือตำรามะนาวครับ ส่วนมะละกอที่ใบหงิกดูแล้วน่าจะเกิดจากยาฆ่าหญ้า หรือไม่ก็แพ้สารบางอย่าง เพราะลักษณะไม่เหมือนกับเป็นไวรัสวงแหวนครับ การแก้ไขก็คือตัดยอดออกและบำรุงต้นใหม่ ถ้าแตกมาใหม่แล้วหายก็โอเคครับ